สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินของเรานะที่คลอง10นะคะกม7นะคะหนองเสือปทุมธานีนะคะ แปลงนี้เปิ้ลจะบอกเลยค่ะ2ไร่2งานนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ติดกับถนนลาดยางนะคะห่างจากสำนักงานเทศบาลหนองเสือแค่ประมาณ700 เมตรเองนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือ 1,000 ตารางวานะคะ เราจะมีถนนทางเข้านะคะกว้างประมาณ 7 เมตร ถนนนี้จะไปทะลุด้านหน้า ตรงกม7นะคะ จะไปทะลุลาดยางเส้นด้านหน้าเลยนะคะ แปลงตรงนี้ก็อาจจะต้องถมนิดหน่อยหรือถ้าไม่ต้องถมก็มีบ่อน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่ท่านจะมาขุดบ่อเลี้ยงปลามาลงพืชผลทางการเกษตร หรือจะมาทำบ้านแนวสวนเกษตรก็ได้ค่ะ เพราะบริเวณนี้ค่ะเขาจะปลูกเป็นแบบแนวสวนเกษตรหมดเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับที่ดินตรงนี้เราขายกันที่ตารางวาละ 4,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ อยู่ใกล้อำเภอหนองเสือแค่ 2 กิโลเองนะคะ ท่านเข้าไปอำเภอหนองเสือจะเจอโรงเรียนเจอเทศบาลเจอโลตัสเจอเซเว่นคือแบบว่าสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมมากค่ะที่นี่นะคะ และอำเภอหนองเสือก็เป็นอำเภอที่แบบว่าเจริญมากๆ ไม่ว่าจะหาของกินไม่ว่าจะตลาดเจริญกันหรือร้านอาหารต่างๆ พร้อมนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ซื้อสดโฉนดเราพร้อมโอนนะคะ ซื้อผ่อนผ่อนก็ยาวไปเลยค่ะ 3-5 ปีผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะรีบทักมาหาเปิ้ลนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ 0954018698 นะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ